วันนี้เรามาดูกันว่าโรงเรียนของเราขณะนี้เป็นอย่างไรบ้าง คิดถึงบรรยากาศของโรงเรียนไหมคะ ยินดีต้อนรับความสดชื่นเขียวชอุ่ม น้ำพุที่ไหลให้ความเย็นสดใสมีชีวิตชีวา สะท้อนวัยของนักเรียนในโรงเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ สนามที่เขียวสดกำลังฟื้นฟูตนเอง พร้อมต้อนรับทุกๆคนที่จะเข้ามา ดอกไม้ ดอกเฟื่องฟ้าที่สดใส รับแสงแดดจากดวงอาทิตย์ เปล่งสีสันประดับโรงเรียนให้สวยสดงดงาม เสมือนนักเรียนแต่ละคนที่ได้ก้าวเข้ามาในโรงเรียน ที่มีสิ่งแวดล้อมรอบตัว ที่ส่งเสริมเติมบรรยากาศแห่งการเรียนได้เป็นอย่างดี ช่วยนักเรียนให้เติบโตอย่างมีคุณค่า สามารถสร้างสิ่งดีๆ เอื้อเฟื้อและเกื้อกูลกันและกัน เริ่มตั้งแต่ในวัยเด็ก ได้รับการฝึกฝนทีละน้อยเพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่า เป็นผู้สร้างอนาคตให้กับสังคมต่อไป อนุสาวรีย์ศูนย์รวมสัญลักษณ์ของโรงเรียนของเรา เป็นจุดรวมของความเชื่อ รวมใจชาวธิดาเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้การดูแลของแม่พระมาริอา เราจึงวอนขอพระแม่สำหรับความคุ้มครอง การปกป้องรักษาพวกเราทุกๆคน ให้เป็นนักเรียนที่ขยันศรัทธาและร่าเริง เป็นลูกที่น่ารักของแม่พระ เป็นลูกที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ และเป็นศิษย์ที่น่ารักของคุณครูค่ะ
พวกเราชาวธิดาต่างมีใจสามัคคีเธอศักดิ์ศรีสถาบันยืนยงรักษาเกียรติวินัยเราฝึกใจให้มั่นคงสื่อตรงของคุณความดี เรารักเรียนรักการงานสนุกสนานในการกีฬาใจเริงร่าอดทนเราฝึกฝนกันเต็มที่เรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่นเน้นให้รับผิดชอบตัวดีสามัคคีมีน้ำใจไฟระเบียบคือคติธรรมภาคภูมิใจเธอเราชาวธิดาทุกคนเบื้องบนเรามีพระมารดาทรงเป็นผู้นำเลิศล้ำรวมใจรักและเธอศักดิ์ศรีคงไว้สุดดวงใจ สิทธมอ พวกเราชาวธิดาต่างมีใจสามัคคีเธอศักดิ์ศรีสถาบันยืนยง รักษาเกียรติวินัย เราฝึกใจให้มั่นคง สื่อตรงคงคุณความดี เรารักเรียนรักการงานสนุกสนานในการกีฬา ใจเริงร่าอดทน เราฝึกฝนกันเต็มที่ เรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่น เน้นให้รับผิดชอบชั่วดีสามัคคี มีน้ำใจไฟระเบียบคือคติธรรมภาคภูมิใจเธอเราชาวธิดาทุกคน เบื้องบนเรามีพระมารดาทรงเป็นผู้นำ เลิศล้ำรวมใจรักและเธอศักดิ์ศรีคงไว้สุดดวงใจ สิทธมอ.